Doraemon ตอนการผจญภัยของโนบิตะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อร่อยมากเลย
อืมอร่อยมากเลย
แม่ครับตะเกียบนั่นถ้าไม่เอาขอผมนะฮะ
หืม อ่ะก็ได้จ้าจะใช้ทำอะไรเหรอ
กันนิดหน่อยฮะ เอ๊ะเพิ่งจะได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ ว้า
เอ้า
ยังไข่ตั้งเยอะเลย
อ๋อจะสร้างแพไปค้นหาเกาะร้างอย่างนั้นเหรอใช้เศษตะเกียบเดียนะ จะได้ไม่ไหวหรอก
ฉันอยากจะพยายามด้วยฝีมือของตัวเอง อยากจะลองใช้ชีวิตให้รอดในที่ที่ไม่มีใครแล้วก็ไม่มีอะไรเลยอะ
หืม อ๋อ อ๋อจะเลียนแบบเนี่ยเหรอ อ๋อการผจญภัยของโรบินสันโอ้โหอ่านไอ้นี่นี่เองการผจญภัยนี่นะมันก็เป็นเรื่องที่ดีหรอก ฉันจะให้ยืมแพลูกโป่งก็แล้วกัน
ไม่ต้องก็ได้ ฉันอยากทำด้วยตัวฉันเองไม่ต้องพึ่งพาใครทั้งนั้น
โอ้โหเด็ดเดี่ยวแฮะเตรียมใจเอาไว้แบบนั้นมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่านายคิดบ้างไหมว่ากจะรวบรวมตะเกียบมาสร้างแพได้มันใช้เวลากี่ปี
อย่าพูดขอรบกวนเรื่องแพ้ก็แล้วกันนะ
อ้าว แล้วก็ขนมปังกับน้ำจากนั้นก็ไฟฉายกระบอกกับชุดลำลองอ้าว
เดี๋ยว เฮ้ยของพวกนั้นไม่เอาหรอก
เตรียมให้ครบชุด
ฉันต้องอยู่รอดด้วยตัวของฉันเองให้ได้ไม่อยากพึ่งพาใคร
อ๋อแต่ว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่ได้เป็นของฉันนะมันพึ่งฉันแล้ว
อ้าย รู้สึกดีจังเลย ปลาบินนี่นะ ว้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยบินกันใหญ่
เป็นยังไงบ้างนะ ฮึบอ่ะเจอแล้วเจอแล้วดูหน่อยสิ นั่นไงอยู่นั่นเอง
เกาะร้างมันอยู่ที่ไหนกันนะ มองไม่เห็นเกาะที่ไหนสักแห่ง หรือว่าเราจะติดแงกอยู่กลางทะเลแบบนี้ตลอดไปโอ้ลุงอีฉันไม่น่ามาเลยอะ ฉันอยากอยู่บ้านอะไม่อยากมา
นั่นยังไงยังผ่านไปไม่ถึง30 นาทีเลย จริงๆ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ฮะเจอแล้วเจอแล้ว
ช่วยด้วย ฉันอยากกลับบ้าน
นี่นะ เอาไอ้นี่มาติดเอาไว้ก็จะช่วยค้นหาเกาะให้โดยอัตโนมัติอ้าว
<laughs> เฮ้ยสำเร็จเจอเกาะแล้วสำเร็จสำเร็จเจอเกาะแล้วเจอเกาะแล้ว <laughs> สำเร็จเกาะร้างนี่นา ชัยโย เราต้องเป็นคนแรกแน่ๆที่ค้นหาเกาะนี้เจอ ดีละก่อนอื่นก็ต้องสำรวจเกาะ เกาะนี้มีแต่เราคนเดียวตั้งชื่อว่าเกาะโนบิตะละกัน ลอง <laughs> ต้องหาอะไรรองท้องซะหน่อยแล้ว โรบินสันเองก็หาผลไม้มากินเป็นอาหาร ผลไม้ผลไม้ เอ้ยเกาะนี้คงจะไม่มีต้นไม้ที่มีผลไม้ให้กินนะมั้ง โอ้ยหิวจะแย่อยู่แล้วตายแน่ๆหิวชะมัดเลย
จริงๆนะก็บอกแล้วว่าให้เตรียมสัมภาระไปด้วย เฮ้ย อะจะเอาไอ้นี่ไปให้ยังไงดีนะ
หิว หิวชะมัดเลย ไม่ไหวแล้วตายแน่ ฝันหรือภาพหลอนได้กลิ่นน่ากินด้วยฮะอะไรอะ
จะจะปุ๊บปุ๊บจะตับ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 
เฮ้ยผลไม้นี่นะ <laughs> ยาฮูว้าว <laughs> ฮึบฮึบฮึบขยับขยับขยับฮึบฮึบเฮ้ยฮะ โอ้ย ใครยังชั่วไม่เจ็บเลยสักนิดนึง โชคดีจริงๆผลไม้ตกลงมาเอง กินกันแล้วนะ อร่อยจังเลย รสชาติเหมือนขนมปังเลยเฮ้ยจริงสินี่คือต้นขนมปังที่ร่ำลือกันละมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าเมฆมามืดเลยว้ายฝนตก ร่ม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 อยู่ที่ไหน ใครเอาร่มให้ทีเลยแล้วเข้า
เจ้ยโถเอ้ยถ้าคิดจะอยู่บนเกาะร้างแล้วก็หัดสร้างกระท่อมขึ้นมาซะบ้างก็ได้ดีนะ โอ้
ร่ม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 อยู่ไหนร่มอยู่ไหนเปียกหมดแล้ว
ให้ตายสิรู้สึกว่าข้างล่างนั่น
ใครก็ได้เอาร่มให้ทีแล้วว้า
เอา
ฮะ ถ้ำนี่นะ โอ้ยพอดีเลยฮะ อยู่ที่นี่ก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยหนาว โอ้ยตัวเปียกไปหมดเลยไม่มีชุดเปลี่ยนซะด้วยสิเฮ้ยทำไงดีอะถ้าเป็นหวัดขึ้นมาแล้วก็ คงต้องนอนอยู่ที่นี่คนเดียวจนกว่าจะหายดีแน่ๆเลย
จะ อืมที่แบบนี้นะถ้ามีกางเกงของโนบิตะตกอยู่มันคงจะดูแปลกๆนะ ฮะอ่ะช่วยไม่ได้นะใช้เสื้อผ้าแบบยุคโบราณแล้วกัน อ่ะนี่อ่ะ
หนาวเฮ้ยฮะ ว้าว ใบไม้ใหญ่เบิ่มเลย เฮ้ยจริงสิ มีใบไม้สะดวกแบบนี้อยู่ด้วยอะฮะ <laughs> ทีนี้เราก็หาของกินเจอแล้วแถมยังมีที่อยู่ด้วยเสื้อผ้าก็ทำได้เองสมบูรณ์แบบจริงๆ
เฮ้ยต้องให้เราช่วยอยู่เรื่อย
คอแห้งชะมัดเลย น้ำ เอ้ย เลยอย่างนี้เราน้ำฝนเอาไว้กินมันคงจะดีอยู่หรอกคอแห้งชะมัดเลยตายแน่
เชยเป็นโรบินสันที่เรื่องมากชะมัดฮะเดี๋ยวเอาโน่นเดี๋ยวเอานี่เอา
คอแห้งชะมัดเลยอ่ะใครก็ได้ขอน้ำกินหน่อยเด้ เฮ้ยตาน้ำใต้ดิน อร่อยจังเลยเฮ้ยอร่อยจริงๆไม่ใช่ของเราหรือว่า เอ๊ะ หรือว่า เอ๊ะ มันอาจจะ มีคนมาติดเกาะอยู่ที่ก่อนเราเหรอเอ๊ะแล้วคนนี้ตอนนั้น อยู่ไหนอะ เฮ้ยทำไงดี เฮ้ยแบบนี้ไม่เอาแล้วเราเองต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยเป็นแบบเดียวกับเขาแน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วแผลลูกโป่งแล้วมันหายไปไหนอะแบบนี้ก็กลับบ้านไม่ได้อะสิ
เอ้ย โถ่เอ้ย
เรือมาเฮ้ยช่วยฉันหน่อยเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้มาช่วยฉันหน่อย เฮ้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 อยู่นี่ฉันอยู่นี่ มาช่วยฉันหน่อย ช่วยด้วย ไปแล้ว ตะวันตกดินเริ่มจะมืดแล้วไฟฟ้าก็ไม่มีทีวีก็ไม่มีผ้าห่มก็ไม่มี คนจะคุยด้วยก็ไม่มี โรบินสันไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนอกจากเสียงของตัวเองมากี่ปีแล้วนะ แล้วต่อจากนี้ไปเราจะเป็นยังไง อยากกลับบ้านนะฉันอยากกลับบ้านจังเลย
เจ้าเอ๋ยให้ตายสิโธ่ ฮึบ นี่เอา ต้องช่วย
โนบิตะนี่แล้วก็ ดึกดื่นป่านนี้แล้วยังมัวไปเล่นที่ไหนอยู่ได้เดี๋ยวกับข้าวก็เย็นชืดหมดหรอก ฮะ
แม่ครับ
ฮะโดเรมอน
แม่ครับ โอ๊ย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 
โธ่ดึกป่านนี้แล้วยังจะเที่ยวเล่นอยู่ได้
แม่ครับ
เดี๋ยวสิเกิดอะไรขึ้นฮะ ฮะ
ผมนะคิดว่าจะไม่ได้พบแม่อีกตลอดชีวิตแล้วสิครับ
ดูสิ อ๋อ ดูทำโอ้อุ้ยเอานี่ จมูกนะหัดเช็ดเองซะบ้างสิ
ก็ยังว่าแหละฉันอาศัยอยู่ในถ้ำนะและจากนั้นก็ดื่มน้ำจากตาน้ำเพราะว่าเป็นฉันแล้วนะถึงได้รอดชีวิตกลับมาได้เนี่ย
คุยฟุ้งเลย
โอ้ยจริงสินี่อยากจะเอาผลไม้ที่เป็นต้นขนมปังมาให้นายลองกินจังเลยอ่ะ
โอ้โนบิตะเนี่ยเข้มแข็งกว่าที่คิดอีกเนอะ
ยอดตบมือ
โอ้ย
เลย
ไม่รู้จะพูดยังไงดี